บอกให้รู้ว่าคิด
สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้นะฮะตัว
มือถือของฉันติดมือไปด้วยต้องสั่น
สองตัวนี้เนาะนะครับที่ส่งมาซ่อมเนาะนะฮะ อันนี้คือลูกค้าท่านเดียวกันเลยนะครับแบบว่า น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้คิวเบิร์นเนาะ <laughs> มีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมก็จะยืมลองฟังสักวันหนึ่งนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมติดต่อแล้วก็จะส่งกลับให้เนาะนะครับตัวนี้เป็นคิวเบิร์น1เนาะ อันนี้คิวเบิร์น2ก่อนอะ แต่ตัวเนี้ย ตัวคิวเบิร์น1อะอาการแบบค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าด้วยความที่เมนบอร์ดเขาเป็นแบบเมนบอร์ดมันเก่าแล้วอะไรเงี้ยอุปกรณ์มันก็ค่อนข้างแบบนานแล้วอะไรเงี้ยเวลามันเสียมันก็จะแบบ มันก็จะซับซ้อนหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะฮะนี่ครับ โอเคนี่นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวผมลองเพลงสักหน่อย นี่นะฮะเพลง
คนใจงามมาเฝ้ารอเธอด้วยความหวัง
โอเคเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงหนึ่งคืน
นี่นะฮะชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับ
ที่เรา ได้เจอ ทำให้หัวใจฉันเพ้อรักเธออย่างนี้
ก็เหมือนเดิมนะครับปกติผมก็จะ ยืมฟังสักวันหนึ่งนะครับเนาะผมลองเปิดชาร์จแบตจนเต็มนะครับแล้วก็ลอง เปิดทิ้งไว้นะครับให้แบตหมดจนแบบมันดับไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยลองชาร์จจนเต็มอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้นะครับดูการชาร์จดูการฟังว่ามีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจัดส่งนะครับปิดเคสแล้วก็จะส่งให้นะครับ อันนี้ คิวเบิร์น1อันนี้คิวเบิร์น2นะครับ เปิดอีกตัวนี้เป็นคิวเบิร์น1นะครับ เบอร์1ตัวนี้ก็เปิดไม่ติดเนาะแต่นี้ได้ทั้งคู่นะครับแต่นี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ผมว่าโอเค นี่นะฮะ จะลองดูนะครับ กดตรงไหนนะอ๋อบลูทูธกระพริบอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับคิวเบอร์1เนาะ ก็เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วผมก็จะยืมฟังนะครับลอง ฟังดูอะไรดูนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับเดี๋ยวนะครับเชื่อมกับตัวไหนอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูกัน แย่งบลูทูธกันนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ได้แล้ว
เธอเองมีใครหลายคนซ่อนไว้ ทำไมต้องทำร้ายกัน
โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวผมเช็คให้หน่อย
เจ็บใจ เหล
มอืมมอมมอม
อเกินที่ได้รู้ว่าเธอมีใครข้างในหัวใจ อีกเท่าไรไม่รู้ อย่ามาแกล้งทำเป็นด
นี่นะครับ
ี ตัวฉันเลยถ้อยคำทุกคำที่เอ่ย อย่าเลยไม่เอาอดทนกับเธอ มานานมันทรมานตัวเอง
โอเคนะครับผมไงก็เหมือนกันนะเดี๋ยวผมก็จะยืมฟังก่อนนะครับ
ไม่มีใจ
อันนี้ผม
ก็เธอนั้นมีใครหลายคน
แจ้งความคืบหน้าก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวถ้า
คนหลายใจ
ยังไงเดี๋ยวผม ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองฟังแล้วจบนะครับ ไม่มีอาการแทรกซ้อนก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่รัก
Black, MZ, Black, MZ, still screaming out. Black, MZ, Black, MZ, still screaming out.